ไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับกับรุ่นพิเศษในคันนี้นะครับ CLS 300D Edition 1 AMG Sport Package นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 44,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญรุ่นนี้นะครับตอนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะครับราคาที่ 5,400,000 บาทเลยนะครับแต่วันนี้ BENZ NK เราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่ 2,390,000 บาทเท่านั้นเอง Edition 1 แน่นอนครับคันนี้มาพร้อมด้วยสีเทาด้านพิเศษนะครับออกจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับดูครับให้ความสวยงามโดดเด่นนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนในส่วนของล้อนะครับก็เป็นล้อลาย AMG เฉพาะรุ่น Edition 1 เท่านั้นนะครับนี่เป็นสีดำเงาเลยนะครับให้ไซส์ขนาดถึง 20 นิ้วเลยนะครับสวยงามมากๆเลยตัวสีล้อตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ Edition 1 มาให้ด้วยระบบความปลอดภัยด้านข้างคันนี้มีกล้องแบบ 360 องศาเลยฟังก์ชันประตูเป็นประตูแบบ Keyless Go Package นะครับที่เราสามารถล็อกรถเปิดรถไม่ต้องใช้กุญแจเลยเปิดประตูมาเป็นรถซีดานทรงสปอร์ตแน่นอนครับเป็นกระจกแบบ frameless ทั้งหมดเลยนะครับหลังคาเป็นหลังคาแบบ Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสำหรับตัว Edition 1 นะครับต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะครับเป็นตัวประกอบนอกทั้งคันเลยนะครับนำเข้ามาโดยศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับซึ่งตอนนำเข้ามาขายเนี่ยราคาเนี่ย5,400,000 บาทเลยแล้วที่สำคัญตัวนี้ไม่ได้มีเยอะในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านท้ายกันต่อด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็ให้ความสปอร์ตหรูหรานะครับ diffuser ปลายท่อนี่เป็นปลายท่อคู่ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดสามารถเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับสวยงามไม่เหมือนใครแน่นอนหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือสนใจรถคันอื่นทาง BNK ของเราสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com และมีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับตัวเบาะคันนี้นะครับลองเข้ามาดูเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับแล้วก็ตัวลายตัวนี้เป็นลายแบบ diamond cut ด้วยนะครับเดินด้ายด้วยสีออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็สวยงามนะครับเข้ามาภายในห้องโดยสาร ตัวเนื้อสัมผัสของตัวเบาะ ก็แตกต่างจากตัว CLS 300D แน่นอนเพราะว่าตัวหนังตัวนี้มีความนุ่มนวลกว่านะครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็ตัวเบาะหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับไปครับผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อค่ะแล้วก็ตัวชุดคอนโซลเนี่ยจะมีการตกแต่งเป็นลายไม้นะครับพร้อมด้วยโลโก้ Edition 1 ตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit อยู่แล้วที่สามารถรองรับระบบแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแต่สำหรับตัวนี้แน่นอนครับเป็นตัวประกอบนอกตัวหน้าจอตัวนี้นะครับยังสามารถรองรับ Command Online ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยหน้าจอตรงเรือนไมล์ก็สามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ของตัวหน้าจอได้ 3 รูปแบบนะครับมีสปอร์ตมีคลาสสิกแล้วก็ progressive คุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวหน้าจอได้เลย แล้วก็มีระบบ Head Up Display และสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้แน่นอนนะครับ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง 245 แรงม้า อัตราการเร่งเนี่ยต้องบอกว่าดีแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับตัว CLS 220 แล้วนะครับ และยังไม่พอตัวนี้ยังมีโหมด Dynamic Select ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Sport Plus นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ ม่านหลังทุกอย่างมีมาให้แบบครบครันเลย ระบบ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะครับ หรือระบบถอยจอดอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยหลังคาทุกอย่างเป็นแบบ Sunroof สามารถเปิดปิดระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับอาว่าตัวรถคันนี้สีนี้สีพิเศษมีในประเทศไทยไม่เยอะแน่นอนนะครับอาว่าตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับ Mercedes-Benz CLS 300D Edition 1 นะครับกับตัวรถคันนี้ปี 2018 เลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 44,000 กิโลเท่านั้นเองกับราคาสุดพิเศษนะครับที่เบนซ์เคตั้งเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ CLS Edition 1 นะครับสีเทาสุดพิเศษนะครับตัวรถคันนี้ปี 2018 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 44,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่เบนซ์ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ